แอนนี่ดีใจจังที่บีพีเอาสูตรที่บอกไปลองทานแล้วอร่อยตื้มซะสูตรชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวของโออิชิหรืออิชิตันก็ได้อย่าไปซื้อโออิชิกับอิชิตันเลยไปซื้อยี่ห้ออื่นเพราะไอโออิชิเนี่ยไอมิสเตอร์อิชิตันเนี่ย มันเป็นนักฟอกเงินให้กับพวกเอ่อไต้หวันกับจีนนะฮะผมไม่สนับผมไม่ชอบคนคนนี้นะคนคนนี้เนี่ยเบื้องเบื้องหน้าอย่างเบื้องหลังอย่างนะ มันเป็นปีศาจในคราบน้ำบุญเนี่ย ยี่ห้อเพียวริคุก็ได้อร่อยนะฮะอร่อยเพียวริคุเนี่ยผสมน้ำส้มสายชูก็อร่อยนะเพียวริคุมันเออชามะนาวชาน้ำผึ้งมะนาวอร่อยฮะ วันก่อนท่านบีพีเขียนถึงลุงหมักอ่านแล้วน้ำตาจะไหล เออจริงๆคิดถึงท่านเหมือนกันแต่ถ้าลุงหมักไม่ตาย อาจจะไม่มีบรรพต ในวันนี้ก็ได้แต่เคยคิดเล่นๆว่า ลุงหมักไม่ได้ตายแต่เปลี่ยนตัวแปลงมาเป็นบรรพตเพราะคำพูดหลายๆคำที่ฉันชอบพูดอยู่ในคำของบรรพตหมดเลย เสียอยู่อย่างเดียวที่ไม่เหมือนเรื่องเจ้าชู้ พอรู้ว่าท่านรักภรรยากับลูกๆมากบรรพตอย่าบอกเชียวนะว่าท่านก็มีกิ๊กซุกแบบคนอื่นคงรับไม่ได้แน่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คุณสมัครสุนทรเวชเนี่ย ท่านเป็นคนที่ monogamy monogamy กามีคือกามาคือกามารมณ์คือกามาคือเสพกามกับกับผู้หญิงคนเดียวคือคุณหญิงสุรัตน์ท่านเป็นคนไม่เคยนอกใจนะแม้แต่ครั้งเดียวจะไม่เที่ยวไม่อะไรคือในชีวิตคุณสมัครสุนทรเวชไม่เคยหลับนอนกับผู้หญิงคนอื่นเลยนอกจากคุณหญิงสุรัตน์คนเดียว ท่านก็เป็นคนที่ไม่มีตังค์ อยู่บ้านเช่า ท่านบอกว่าท่านเช่าบ้านอยู่นะตั้งแต่ จำความได้อะสิบแปดหลัง บ้านที่ท่านเช่าแล้วย้ายไปเนี่ยสิบแปดหลังเพราะ เออคุณพ่อคุณแม่ท่านเนี่ยก็ ลาออกจากการเป็นหมอในวังแล้วก็ไม่มีตังค์ก็อยู่ด้วยขายขนมขายอะไรสากกะเบือยันเรือรบเป็นแม่ค้าธรรมดาที่แหกปากขายอะไรแล้วก็ วันที่ท่านแต่งงานก็ไม่มีตังค์ ก็ไปนัดเจอกันกับคุณหญิง ที่สถานทูตที่ญี่ปุ่นสถานทูตญี่ปุ่น คือใช้ห้องในสถานทูตอ่ะเป็นเป็นห้องที่จัดพิธีมงคลสมรสของท่านท่านก็ไปขอกับ เออเอกอัครราชทูตที่ญี่ปุ่นท่านก็พูดเปิดอกว่า ต่างคนต่างอยู่ไกลอ่ะแล้วก็มาขอจัดที่นี่ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ไม่มีครับไม่มี ไม่ได้บรรพตอ่ะโอ้กิ๊กแม่เพียบ เอานะมันก็ ต่างคนต่างกรรมต่างวาระต่างกรรมนะครับฐานะทุกรูปแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมก็มี เรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็บอกแล้วไงทุกเรื่องของบรรพตบางทีก็ไม่มีเรื่องจริงเลยก็พูดไปเพื่อให้เป็นเอ่อ one man stand up เป็นเดี่ยวไมโครโฟนแบบโน้ตอุดมแต้พานิชเท่านั้นเอง คุณแอนนี่แอนนี่ก็อย่าไปคิดบางทีคุณรู้จักตัวจริงผมคุณอาจจะทึ่งยิ่งกว่าคุณสมัครก็ได้ผมอาจจะมีความรักที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าคุณสมัครก็ได้นะครับ คุณชาจันนุช นะครับผมออกกำลังกายทุกวันและดื่มน้ำส้มสายชูหมักแบบเพียวๆไม่ผสมอะไรเลยหลังจากออกกำลังกายเสร็จจะมีผลต่อร่างกายไหมของคุณก็ถามตัวคุณเองสิน่าจะรู้มันดีอยู่แล้วล่ะครับสดชื่น มากจริงๆผมพูดมาชั่วโมงกว่านี่ทุกครั้งเลยนะจมูกจะเริ่มคัดทั้งที่อยู่ในห้องแอร์ คุณซีบาสเตียนสตาร์กเจ้าใหม่นะเนี่ยสตาร์กแหวว่า greeting Uncle Hink Hink แปลว่าบานพับเนี่ยลุงบานพับ พับไปพับมา บานพับจริงๆแปลไม่ยิ่งเงียบจริงๆแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่เลยนะ In the last clip you didn't mention the part why cars have left or right steering wheels and which one you think actually is better anyway. Much thanks and indefinite love, your long lost somewhere in time nephew. เขาก็เขียนเลย แปลกดีเลยเขาเขียนบอกว่า เนี่ย เอ่อก็สวัสดีครับเอ่อลุงบานพับคลิปที่แล้วคุณลุงก็ได้พูดถึงว่ารถ เอ่อ ทำไมรถมีพวงต้องพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาและอันไหนที่คิดว่ามันเหมาะ ขอบคุณมากครับแล้วก็ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเป็นหลานชายซึ่ง ถูก ถูกหลงอยู่ตามกาลเวลาโอเค สร้างรถครั้งแรกเนี่ย เอ่อมีคนขับคนเดียวคนขับคนเดียวก็คือพวงมาลัยอยู่ตรงกลาง ต่อไปก็ไม่ไหวเอาสองคนอ่ะสองคนมานั่งซ้ายนั่งขวาขวาหรือซ้าย แต่นี้ จริงๆขวาหรือซ้ายเนี่ยมีปัญหาปัญหาคือเดี๋ยวท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่าคนอังกฤษเนี่ย เวลาเขาเดินกับผู้หญิงเนี่ย เขาใจผู้หญิงอยู่ทางซ้าย ผู้หญิงอยู่ทางซ้ายใช่ไหม เมื่อผู้หญิงอยู่ทางซ้ายแล้วเกาะแขนเขาเนี่ยถ้าเขาขับรถพวงมาลัยเนี่ยเขาก็ต้องให้อยู่ทางพวงมาลัยอยู่ทางขวาเพื่อผู้หญิงอยู่ทางซ้ายก็เลยเกิดพวงมาลัยขวาขึ้น แต่ว่าในยุโรปเขาไม่ได้คิดอย่างนี้เขาไม่จำเป็นเขาไม่จำเป็นก็คือยุโรปเนี่ย เป็นทวีปทั้งทวีปแต่อังกฤษเป็นเกาะซึ่ง isolate มันแยกตัวออกมาเพราะอังกฤษทำเหี้ยอะไรไอ้ฝั่งยุโรปบอกกูจะทำตรงข้ามหมดเพราะอังกฤษขวากูซ้าย ประเทศไหนซึ่งเป็นเมืองขึ้น ก็ขวาก็ขวาซ้ายก็ซ้ายมาเลก็ขวาสิงคโปร์ก็ขวาฮ่องกงก็ขวา เราไปที่อื่นที่ไหนที่มันมันมันไม่เกี่ยวอังกฤษกับฝรั่งเศสปกครองก็ซ้าย เราไปดูที่ไหนที่ฝรั่งเศสปกครองก็ซ้ายตกลงขวากับซ้ายถามว่าดีกว่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าใครดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับระบบวิศวกรรมจราจรที่มันมาสนับสนุน คือมันคือแน่นอนคุณเอาเอารถขวาไปขับไอ้ที่จราจรฝ่ายซ้ายนี่มันคุณก็ปวดหัวไอ้ไอ้ขับฝ่ายซ้ายไอ้พวงมาลัยซ้ายขับฝ่ายขวาปวดมันเกิดขึ้นมาจากอันนี้ เป็นทฤษฎีที่ตายตัวเช่นคุณไปในห้างสรรพสินค้าในอังกฤษ หรือในยุโรปหรือทั้งหมดเขาจะมีกติกาคือ ยืนชิดขวาหมดยืนชิดขวาหมดทางซ้ายให้คนที่ต้องการเร็วแซงขึ้นไปได้แซงขึ้นไปได้แต่ประเทศไทยนี่ไปโลตัสเหี้ยเลย ผมไม่รู้ว่าคนเดินโลตัสที่ผมผมไปเดินโลตัสผมก็เดินเพราะว่าจำเป็นต้องซื้อของบางอย่าง แต่ถ้าจะไปเดินเล่นนี่ผมจะเลือกไปเดินที่วันธรรมดาเวลาธรรมดาที่ไม่มีคนถ้าวันมีคนที่เยอะผมไม่ไปเดินเพราะผมมีความรู้สึกว่าคุณภาพคนที่อยู่ในนั้นใช้ไม่ได้หมด บางคนแม่งยืนคุยกันบางคนก็จับแม่งสองแขนเลยสองข้างกูแม่งไปซึ่งคนที่ต้องการเร็วนี่ทำไม่ได้เลย แต่คุณไปดูในยุโรปไอ้ subway ต่างๆเขาก็จะมีกฎเกณฑ์หมดตายตัวโอเคนะครับ แล้วก็ขอบคุณเนี่ยนะที่คุณบอกว่า You long lost somewhere in time nephew หลานชายที่หลง หลงอยู่บางที่ตามกาลเวลาเอาเอา มันคือคิดว่าจะเป็น time tunnel มนุษย์ตัวเล็กในขวดทดลองโฮมุนครุส นี่ผมจำได้ว่าคุณมีพูดเรื่อง เรื่องอะไรอะไร อะไรวะ A Great Tale คุณตัดทิ้งไป ที่แปลว่าแปลว่าความสุขอันยิ่งใหญ่อ่ะช่างนะมนุษย์ตัวเล็กในขวดทดลองโฮมุนครูสคุณลุงบรรพตครับขอถามหน่อยครับว่ามีบางวัดในกรุงเทพอ้างว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยพักอาศัยอยู่ในตอนเข้ามากรุงเทพนี่ไม่ใช่วันวัดนี่ไม่ใช่วัดปทุมนารามมีความเป็นไปได้ไม่มีครับ ไม่มีแค่ไหนที่ผมอ่านเจอหนังสือ วิธีวัดบรมนิเวศนิวาสเห็นบอกว่าพระอุบาลี คุณาปมาจารย์เคยแสดงปัญหาธรรมกันไว้ขอบพระคุณล่วงหน้าครับคำตอบไม่มีครับแน่นอนไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์หลวงปู่มั่นเคยมาจำอยู่ที่วัดปทุม และอีกที่หนึ่งก็คือที่ ที่อะไรอะ อะไรวัดแถวปากน้ำอยู่วัดหนึ่งวัดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะ กิโลยี่สิบเจ็ดแถวๆนั้น ในบริเวณกรุงเทพมีสองวัดนี้นะที่ท่านเคยมาจำนอกนั้นไม่มีคุณดังนั้นพูด เอ่อ ซาราทุสตราไม่มีคำถามแต่อยากรู้ว่าอ๋อ เงินที่สนับสนุนได้รับเรียบร้อยแล้วแล้วก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เอ่อถ้าได้รับแล้วค่อยสบายใจเอาสบายใจได้ครับเพราะว่าผู้ก็ยังเปิดอกนะ บรรพตบุรีแม้จะใหญ่นะครับแต่ว่าคนที่ทำงานให้บรรพตนี่มีอุดมการณ์หมด ไอ้พวกมีอุดมเงินโดนถีบออกไปหมดแล้วครับไม่เหลือครับ ไอ้ต้นต้นเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วมีไอ้พวกอุดมเงินคือพวกต้มตุ๋นมามาแฝงอยู่ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้พวกที่มีทั้งหมดก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์นี่จะส่งมาให้ผมมาถึงผมแน่จะส่งผ่านรอบไหนรอบไหนจะส่งมาเป็นแสนก็ถึงเป็นล้านก็ถึงนะครับแต่ไม่มีครับไม่มีครับ เยอะขนาดนี้ไม่มีครับ แล้วก็เข้ามาวันหลังก็ติดต่อผมโดยตรงในในใน บี แพ็ค ก็ได้นะอันนั้นของผมเองโดยตรง บี แพ็ค เบลิซาริโอนะแล้วก็ใหญ่มากนะ บี แพ็ค เบลิซาริโอนี่ใหญ่มากใหญ่จนกระทั่ง เอ่อ พูดแล้วหาว่าคุย ขนาด เจ้าของ Facebook ยังมาขอคำแนะนำมาแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นก็คุณก็บอกว่าผมส่งข้อความเข้าในอิริยาบรรพตกับบรรพตภายในคลิปไปแล้วแต่ไม่แน่ใจขอถามหน้าใหม่อีกทีรักษาสุขภาพนะครับขอบแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณดังนั้นพูด ซาราทุสตราด้วยนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่ารูปคุณเนี่ยคุณเป็นคนชอบนกเพนกวินนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยส่ง คลิปนกเพนกวินให้คุณนะที่มีนกเพนกวินตัวหนึ่งในในญี่ปุ่นเนี่ย คือเขาเลี้ยงมันไว้อะ แล้วทุกวันเขาจะมีมีกระเป๋าเป้ข้างหลังแล้วไอ้นกเพนกวินตัวเนี้ยมันก็จะเดินไปที่ตลาดไปไปซื้อพอไปถึงร้านขายปลาเขาก็จะเอาปลาใส่ถุง นะใส่ใส่ใส่ถุงแล้วก็ใส่เป้ข้างหลัง ใส่เป้ข้างหลังให้มันก็เจ้าของก็มาให้เจ้าของที่เลี้ยงมันอ่ะแล้วก็ให้ปลามันกินตัวหนึ่งระหว่างทางมันก็จะคาบปลาตัวนึงแต่นี้ ระหว่างที่มันเดินไปมันไกลนะมันเดินไปอ่ะไกลทั้งหมู่บ้านเขารู้จักไอ้นกเพนกวินตัวนี้ระหว่างทางมันไกลเขาก็ทำระหว่างทางครึ่งทางมันจะมีบ้านหนึ่ง มันจะมีอยู่บ้านหนึ่งมันรับรองไอ้ไอ้นกเพนกวินตัวนี้ด้วยคือตัวมันแห้งมันต้องเปียกน้ำเขาจะเอาน้ำมันฉีดให้มันคือมันจะไปยืนให้เขาลดน้ำลดจนเปียกชุ่มแล้วมันก็เดินต่อไปครึ่งทางแล้วขากลับที่มันเอาปลามาสอดให้ให้พ่อกับแม่มันมันก็เดินกลับมาครึ่งทางแล้วก็มาให้เขาฉีดน้ำแล้วก็เดินกลับไปให้พ่อกับแม่แล้วพอไปไปถึงบ้านปั๊บเขาก็จะจะเอาปลามันออกมาแล้วเขาก็จะเปิดเปิดประตูกรงมันจะเข้าไปในประตูกรงแล้วก็มีแอร์เออเลย น่ารักมากผมว่าผมเคยส่งคลิปให้คุณแต่ รูปของคุณเนี่ยผมจำได้เป็นนกเพนกวินสามตัวแต่สมัยก่อนคุณไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะ ก็ได้รับเรียบร้อยนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ ก็กราบขอบพระคุณจริงๆช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ คุณเอ็ดดี้เมิร์กจากส่วนท้ายส่วนท้ายๆของคลิปที่แล้วสักครู่ พัดตัวเองไปเป็นอาจารย์จะต้องเรียกนิยามตามสภาวะความเป็นครูเดิมหรือสภาวะใหม่ครับ ก็ <coughs> จริงๆเนี่ย อาจารย์ในประเทศไทยก็ไม่เคยเป็นก็เลยตอบไม่ได้ นะเคยเป็นอาจารย์อยู่เมืองนอกก็เลยตอบไม่ได้ว่ามันควรจะเรียกผมว่าอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันแล้วกัน จะเรียกคุณก็ได้อะไรก็ได้เรียก เรียกอาเรียกพี่อะไรก็ว่ากันไปตามเนี่ยถึงตอนนั้นค่อยมาว่ากันนะ เพราะตำแหน่งอาจารย์นี่มันก็เป็นตำแหน่งไทยตำแหน่งไทยซึ่งเป็นตำแหน่งของข้าราชการนะอย่างเช่นอาจารย์ ผู้ช่วยอาจารย์รองศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขึ้นไปถึงศาสตราจารย์ซึ่งก็ผมเคยบอกศาสตราจารย์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ไปสอบบัตรเซ็นนะใครสอบบัตรไม่เซ็นคุณเป็นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันบังคับว่ามึงจะต้องไป มึงต้องไปเลียแข้งเลียขาสอบบัตรไม่งั้นมันไม่เซ็นให้มึงแต่เมืองนอกไม่ใช่อ่ะคุณจะเป็น รองศาสตราจารย์ผู้ศาสตราจารย์เขามีคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยมันมันต่างกันเยอะมันต้องมีวุฒิจริงๆไม่ใช่ว่ามึงไปเลียสอบบัตรหรือว่าเอาคนเหมือนกับซื้อเครื่องราชตำแหน่งศาสตราจารย์เมืองไทยก็เหมือนซื้อเครื่องราช ก็ไอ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 ชื่ออะไรวะ ไอ้ที่เป็นรองแชมป์วิมเบิลดันอังกฤษชื่ออะไรวะไอ้ตระกูลวัฒนศิลป์ไอ้เจริญไอ้เจริญวัฒนศิลป์มันเป็นที่ไหนสารชาติแม่งเป็นเหี้ยอะไรแม่งไม่จบหาอะไรสักอย่างไปลิเวอร์พูลไปจบห้องแถวห้องแถวมาแล้วแม่งก็มั่วแล้วก็ใช้คนเอาเส้นไปยัดไอ้จุฬาก็ไม่รู้เรื่องเรื่องไปสอน มึงเอาควายไปสอนให้ชัด แล้วตระกูลแม่งเหี้ยหมดตระกูลวัฒนศิลป์ที่เหี้ยทั้งบ้านมีดีอยู่ตัวเดียวไอ้คนเดียวคือลูกสาวลูกสาวเขาน่ารัก ลูกสาวเขาดี ดีกลับกันเลยนะไอ้ก็พูดลูกชงลูกชายเหี้ยแล้วมันโอ้แต่ยิงยากโตหวังเหี้ยทั้งตระกูลและแหกตาแหกแหกตาทั้งตระกูลเนี่ยไอ้วัฒนศิลป์เนี่ยเคยแดกข้าวกันมันสองทีอยู่บนโต๊ะอย่างกับลูกเตะเตะกระบาลแม่งทีอูแม่งจุยหญิงชิบหายแล้วนั่งมองมันไอ้เหี้ย พอมันพอตอนหลังจะกลับเท่านั้นน่ะไอ้ไอ้เพื่อนเราแม่เสือไปบอกมันบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันนั่งเรียนเปลี่ยนไอ้เหี้ยมันหดไปเลยเว้ย ไอ้นั่นก็มาเสือไปบอกว่าแม่งจบที่ไหนมาเลยเอาเหี้ยหนักเข้าไปเลยแม่กลัวเป็นเหี้ยเลยถ้าไปบอกมันตั้งแต่ต้นนะผมว่าผมต้องลุกหนีกลับบ้านอายมัน มันกลัวอายผมจนผมอายมัน คุณลีลี คุณอาคาหนูไม่เข้าใจไอ้โลสุวิทย์ทำไมมันถึงทำตัวใหญ่โตจังครับแล้วทำไมมันถึงไม่โดนจับสึกเสียทีก็ไปถามไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณมันเป็นเด็กไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณ คือมันเป็นพระที่ประวิตรวงษ์สุวรรณนี่นับถือมากฉลองสันลองหากวันข้างหน้าบ้านเราเป็นประชาธิปไตยคุณทักษิณกลับมามีส่วนในการบริหารบ้านเมือง อาร์ บี พี ว่าท่านทักษิณแนะนำระบบการศึกษาแบบยุโรปแบบอเมริกามาวางพื้นฐานให้ลูกหลานเรามีเป็นไปได้ไหมครับและถ้าเป็นไปได้คุณอามันพ้นอยากให้การศึกษาในบ้านเราเป็นแบบอเมริกาหรือยุโรปครับถามเพื่อความรู้ครับ เป็นแบบยุโรปดีกว่าเป็นแบบอเมริกาไม่ไหวแม่งเละเทะเละเทะเกินไป มันคิดนอกกรอบจนไม่มีกรอบคือในโลกใบนี้เนี่ย มันต้องมัชฌิมาปฏิปทานะมันคือต้องมีความเป็นกลางทุกอย่างมันมีขอบเขตมันมีคำนี้ to the extent of มันต้องมีขอบโต๊ะโต๊ะก็มีขอบโต๊ะคุณเอาแก้วแม่งวางวางไปวางโอเคมันยอมรับคุณคิดนอกกรอบไปเรื่อยๆเนี่ยคุณได้อะไรเยอะขึ้นคุณมีความนึกคิดแตกต่างออกไปเยอะแต่ว่าความแตกต่างบางครั้งเนี่ยคุณคุมเกมไม่อยู่คุมเกมไม่อยู่นะครับ คุณฟอบบาสทันคุณครูครับวันไหนถ้าผมไม่ได้อ่านบทความของครูหงุดหงิดมากครับโดยเฉพาะการเมืองและสุขภาพผมขอถามว่ากินปลาหมึกจะมีประโยชน์และโทษอย่างไรบ้างครับ